ฉันนั่งยิ้มลำพัง หัวเราะลำพัง สดชื่นกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา
ตั้งแต่ได้พบกับเธอนั้นเรื่องจริงกับความฝัน เกิดขึ้นด้วยกันทันตา
ฉันอยากจะหยุดเวลานี้
ฉันอยากจะหยุดเวลานี้
ตั้งแต่วินาทีที่ชีวิตมีเธอเข้ามา เธอทำให้คนที่เหนื่อยล้า
ฉันเหนื่อยล้า
นั้นกล้า จะเปิดหัวใจ หยุดหยุดชีวิตหยุดกับคนนี้ แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน หยุดหยุดความรักทั้งหัวใจ ที่หยุดอยู่กับเธอคนเดียว หยุดหยุดชีวิต
หยุดกับคนนี้ แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน
หยุดหยุดความรักทั้งหัวใจ ที่หยุดอยู่กับเธอคนเดียว
อยู่กับเธอ
ที่หยุดอยู่กับเธอ คนเดียว
สวัสดีค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
เชิญค่ะ
รักจังเลย
เดี๋ยวนะออม
ค่ะ
ออมเธอจะเป็นคู่จิ้นทั้งพี่ทั้งน้องเลยเหรอ
เออ
เธอก็เล่นละครกับไม้อ่ะแล้วนี่เธอมาเล่นหนังกับก๊อฟอีก แล้วเธอก็เล่นแบบ อ้ย
เล่นนะ
อันนี้คืออะไรครับ
แบบว่าขนลุกอ่ะ
เออ เล่นเหมือนจริง
คือเหมือนกับว่าบังเอิญมากกว่าค่ะ ที่พอเรื่องเรื่องก่อนหน้านี้เล่นกับไม้แล้วพอเรื่องนี้มาเล่นกับก๊อฟเขาอาจจะหน้าคล้าย ๆ กันด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแฟนคลับก็เลยเหมือนเหมือนจิ้นคู่นี้ด้วย
แล้วได้ร่วมงานกับทั้งพี่ทั้งน้องเลยเป็นยังไงบ้าง
กับไม้ก็จะค่อนข้างปรับตัวเข้าหากันยากกว่า คือกับก๊อฟเนี่ยเหมือนอายุเท่า ๆกันแล้วคือมาแล้วแบบจะจะคลิกกันเลย
แล้วก๊อฟอ่ะ ก่อนที่จะมาเล่นกับออมเนี่ยปรึกษาอะไรกับไมค์ไหม
ครับ คือไม่ได้ปรึกษาอะไรมากมาย เพราะว่าพอมาคุยกันแล้วด้วยความที่เขาเป็นคนทำงานแบบเต็มเหมือนกันนะเวลาเราทำอะไรเราละเอียดเราอะไรอย่างเงี้ยก็แบบคุยกันรู้เรื่องอะครับ
แล้วก็เหมือนมีจุดเชื่อมโยงเลยค่ะ คือว่างๆเราก็จะนินทาไหม
แต่ว่าตอนที่คุณเล่นกับไม้อ่ะมันเป็นเรื่องแบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กถูกไหมแต่ว่าพอมาเล่นกับก๊อฟดันเป็นเรื่องเรื่องผีใช่ไหม
ค่ะ
เครียดไหมคะ
จริง ๆ ออมจะเครียดตรงที่เราเรากลัวแบบว่า คือผู้ชมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบว่าเห็นเป็นแบบเหมือนเคมีเหมือนกัน เพราะว่าทั้งก๊อฟกับไม้เนี่ยเขาจะค่อนข้างจะลักษณะคล้ายๆกัน
เออ
แล้วก็เลยคิดว่า เอ๊ะหรือเราเราทำลุคผมสั้นดี
อ๋อ
อ่า
เปลี่ยนเปลี่ยนที่เปลี่ยนที่ฉันละ
เปลี่ยนที่สั้นละกัน
ในเรื่องไม่ได้เล่นกันแค่สองคนถูกไหม
ครับ
ยังมีคนมาร่วมแชร์ประสบการณ์สยองอีกคนหนึ่งด้วยนะคะ คุณเต๋าเศรษฐพงศ์ค่ะ สวัสดีค่ะคุณ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ นี่อย่าบอกนะว่าที่มาเนี่ยจะมาเล่าประสบการณ์สยองขวัญอะไรอีก
อีกแล้ว
เอาแค่ใครเป็นใครก่อนดีกว่าไหมอย่างเงี้ย
ได้ครับ
หนังชื่อเรื่องว่า
อ่า The Couple ค่ะ รักลวงหลอนค่ะ
จริงๆ ทั้งหมดทั้งมวลมันเกิดจากคู่รักสองคนนะครับ ที่เอ่อก๊อฟเล่นเป็นการคนนี้เล่นเป็นอ้อม
ก็คือเรื่องเกิดขึ้นในวันแต่งงานนะคะ วันแต่งงานของเราสองคน ซึ่งออมเนี่ยเล่นเป็นอ้อมค่ะ อ้อมก็จะไปเจอเหตุการณ์ที่พี่สะใภ้เราเนี่ยแขวนคอตาย แล้วเหตุการณ์หลังจากนั้นเนี่ยก็เกิดทำให้ชีวิตของเราเนี่ยเปลี่ยนไปอยู่ดีเราก็ control ตัวเองไม่ได้ แล้วก็กลายเป็นเหมือนกับว่าโดนสิงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
การเองด้วยความที่เป็นคนที่รักแฟนมาก ก็จะไม่ไม่เชื่ออะไรเลย การเชื่อเรื่องวิทยาศาสตร์มากกว่า คือไม่เชื่อว่าการที่มีวิญญาณเข้าร่างกายหรืออะไรแบบนี้มันจะเป็นเป็นไปได้อะไรเงี้ยครับ
ไม่สามารถพิสูจน์ได้
ใช่จนกระทั่งมันดีกรีมันค่อยๆ เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆ ไปถึงขีดสุดที่เอ่อคนที่เรารักที่สุดเนี่ยกลายเป็นคนที่เราต้องกลัวที่สุด
อ๋ออ้าวเท่าที่ฟังอยู่เขาก็เล่นกันสองคน แล้วคุณเป็นใคร
ก็นั่นน่ะสิ
คุณไม่เห็นอะไรเกี่ยวอะไรกันในเรื่อง
เกี่ยวเยอะ
เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยว
คือคนที่ผูกคอตายคือเป็นภรรยาของผม
อ๋อ ดองกัน
แสดงคุณก็ต้องเป็นพี่น้องกัน
ผมเป็นพี่ชายของพี่ก๊อฟนะครับแล้วก็จะเป็นคนที่ที่นิ่ง ๆ แล้วมีอะไรคิดอยู่ในหัวตลอดเวลา แล้วก็จะคอยทำตามพี่สาวซึ่งรับบทเอ่อโดยพี่จ๋า
ได้ข่าวว่ากอล์ฟเนี่ยนะหนักใจมากกับฉาก love scene กับออมเหรอคะเพราะอะไรอ่ะ
เป็นการถ่ายทำครั้งแรกๆอะครับเราคือเรายังไม่ได้แบบเหมือนถ่ายฉากอื่นกันก่อนเยอะๆแล้วก็มาเจอฉากเนี้ยด้วยความที่เป็นฉาก love scene ที่เข้าห้องน้ำต้องแบบถอดเสื้อดึงแบบผ้าเช็ดตัวลงต่ำๆอะไรเงี้ยครับแล้วพอตอนที่เข้ากับเขาอะเราก็ไม่รู้ไงว่าแบบเฮ้ย limit ได้มากน้อยแค่ไหน love scene ถึงขั้นไหนเขาก็ถามผู้กำกับแบบเฮ้ยพี่แบบเอาถึงขั้นไหนอะพี่อะไรเงี้ยพี่ก็บอกเอ้ยตามก๊อฟเลยก๊อฟอยากทำอะไรก็ทำเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณคุยกันเองคุณไม่ถามคนที่ต้อง love scene ด้วยเหรอคะ คุณก็หันไปถามเขาสิเออออม
ก็ถามแต่ก๊อฟว่าไม่กล้าถามออมว่าเฮ้ยออมแบบยังไงดีอะ
เขาให้จูบใช่ไหมคะ take แรกเขากัดปากหนู
เฮ้ย
อ้าวเหรอ
กัดปึ๊บแล้วก็โอ๊ยเจ็บแบบ
ก็มันเป็นการเล่นกันไงพอจูบเสร็จแล้วเหมือนกับว่าเขาคงเล่นกันน่ารักแบบกัดปากกันอะไรอย่างเงี้ย
เออกัดปากกันวะอุ้ยตายขนลุกเนาะ
นี่ขนาดเกรงเกรงๆกันนะในตอนแรก แต่ว่าก็เห็นว่าคุณก็ไปช่วยกันทำวิดีโอแต่งงานอะไรกันด้วยไม่ใช่เหรอ
คือทีม art อะค่ะ คือโทรมาขอออมกับกอฟว่าขอเอารูปตอนเด็กๆ ไปไปทำเอ่อ วี ที อาร์ หน่อย แล้วก็เลยเอ๊ะ ออมออมรู้สึกว่าตัวละครสองตัวเนี้ยไม่ไม่น่าทำ วี ที อาร์ ที่งานแต่งงานแบบนี้
อืม
เราก็รู้สึกว่าเอ๊ะเราลองทำในแบบที่เราคิดว่าตัวละครจะทำดีกว่า
แต่เห็นว่าเรื่องนี้เนี่ยทำให้หนูเนี่ยนะต้องช้ำก้นเกินจำเบ้าเป็นแผลทั้งตัวเลยเหรอหนัง
เสียน้ำตาเยอะมาก
เหรอใครทำคะ
นี่ไง
หลักๆเป็นคนนี้
เกือบฆาตกรรมออมเขาไปหลายรอบเลยนะ
เต๋าอยู่ในเหตุการณ์ครับ
พี่ก๊อฟเขาคือเวลาเขาแสดงใช่ไหมครับเขาก็จะอินมาก
เล่นจริงเล่นจริง
เล่นจริงเล่นจริงแล้วสายตาเขาคือแบบเอาจริงตลอดเวลา
เออเออ
แล้วพี่ออมอ่ะก็จะต้องโดนพี่ก๊อฟมา action คือรัดคอ
อ๋อ
ใช่ไหมฮะพอรัดคอพี่ออมปุ๊บนี่ก็หน้าเขียวแล้วก็นึกว่าแบบเฮ้ยเล่นสมจริงจังเลย น้ำตาไหลลงมาอย่างเงี้ยโอ้โหนี่โอ้พี่ออมเล่นดีมากพี่ออมบอกไม่ไหวแล้ว
อ๋อเหรอเหรอ
คือกับก็เลยสั่ง cut
คือด้วยความ
คือออมก็ไม่รู้ว่านั่นออมเล่น หรือว่าออมเอาจริง เพราะว่าดูเหมือนมาก
ใช่
ค่ะ
เราเวลาเราเล่นน่ะเราเล่นจริงไงเพราะว่าถ้าเราล็อกปลอมๆในกล้องอ่ะมันมันใกล้มันซีลใกล้มากมันจะไม่เห็นความเกร็งของ
อ๋อ อ๋อกล้ามเนื้อ
ใช่เราก็ลืมตัว เราก็ลืมตัวแล้ว
โถตัวเขาก็เล็กเท่านี้
เออ
นี่ขนาดแบบพยายามแบบว่า
ออม
ไม่ให้เจ็บแล้วนะครับออมแล้วเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาโดนรัดถูกจับไว้แล้วเอาเชือกรัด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 แล้วขึงกับเสาสองฝั่งนะครับตู้สองฝั่ง
ใช่
แล้วคราวนี้ก๊อฟต้องเข้าไปช่วยแล้วก็เอาเชือกออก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 เสร็จ พอเชือกออกเสร็จออมต้องพุ่งตัววิ่งหนีอ่ะเหมือนแบบผีเข้าต้องพุ่งตัววิ่งออกไปอ่ะ
แต่
แต่ขอโทษนะครับเอาเชือกออกไม่หมดเลยอีกอันนึงรัดคออยู่
ว้ายแล้วพอวิ่งไปแล้ว
ฮึบปัก
โอ้ย
แล้วคือจังหวะนั้นคือจังหวะที่ออมผลักก๊อฟกระเด็นไปติดกำแพงปึ้งก็ก็ไม่ได้ยินเสียงเหมือนใครร้องแบบอื้อก็ก็ลืมตาขึ้นมาเอ้าเอาไม่ไปอ่ะทำไมไม่ออกไปอ่ะ
ไปเลยเหรอเชือก
เชือกขึงอยู่สองฝั่งกับคอแล้ว
ร้องไห้เลย
กระทืบเท้าอย่างเงี้ย
ร้องไห้เลย
เฮ้ยเชือกออกอ่ะหน้าอย่างนี้เลยอะ
ตอนนั้นประมาณตีสี่
ไม่ก็ไม่ดูให้ดี
หน้าอย่างเงี้ย
แล้วก็ร้องไห้เลย
ร้องเลยร้องเลย
นี่หนังคุณก็น่ากลัวนะ หนังผีนะ ชีวิตจริงกลัวกันไหมฮะ
กลัวกลัวนะครับจริงกลัวผีนะออมกลัวปะ
จะมีใครบอกไม่กลัวบ้างวะ
กลั ค่ะออมไม่ค่อยเจอ
เคยเด็กๆแบบว่าเคยดูแบบรายการผีอะไรเงี้ยครับแล้วแล้วเวลาเข้าไปอาบน้ำก็จะแบบ
ก็กลัวไปเอง
ใช่แล้วอยู่คอนโดชั้น สิบแปด ลมมันตีเข้ามา
คิดไปเอง
ตรงช่องเล็กๆวิ่งอย่างเงี้ยวิ่งแก้ผ้าออกมาเลย
เหรอ
ตอนเด็กก็คงจะแบบเป็นเด็กช้างน้อยอ่ะ
แต่เต๋าเคยเจอ
เคยเจอเลยฮะ ก็คือตอนนั้นประมาณมต้นครับ อยู่ต่างจังหวัดนะ ก็ขี่มอเตอร์ไซค์เล่นกับเพื่อน เป็นกลุ่มใหญ่ๆเลยสิบคนอะไรเงี้ย
เออ
วันนั้นผมรู้สึกแบบอะไรไม่รู้แล้วก็อยากกลับบ้านก่อน บอกเพื่อนว่าเอ้ยเดี๋ยวขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านก่อนนะ คนเดียวอะไรเงี้ย ขี่ไปได้ก็เห็นเห็นเหมือนเสื้อกันหนาวของเพื่อนตกอยู่ ก็เลยจะขี่เข้าไปเก็บใกล้ๆ แล้วพอพอหันมาอีกทีคือคือคือมันไม่ใช่เสื้อกันหนาวแล้วครับ
อ้าว
มันเป็นผู้หญิงนั่งนั่งอยู่เงี้ย
จริงเหรอ
ผมยาวแล้วก็มีสบายคาดอยู่
กลัวอะไรอ่ะ
ไม่รู้อีขนเนี่ยมันวิ่งไปวิ่งมา
อันนี้ระแวงก็ระแวง
สุด ให้ทุกท่านฝากผลงานหน่อยค่ะ
ฝากสิ ฝากเลย
คนดูน่าจะได้ความสนุกแบบมันจะมี หลายรสชาติครับคือในมุมผีด้วยในมุมน่ากลัวด้วยแต่ว่าก็มีในมุมน่ารักของคู่รักด้วยครับก็ ก็จะมีคำถามว่าถ้าคนที่เรารักที่สุดกลายเป็นคนที่น่ากลัวที่สุดเนี่ยคนดูได้ดูจบแล้วจะตั้งคำถามว่าเออแล้วถ้าเป็นเขาเขาจะทำยังไง
มันจะมีปมต่างๆที่มันจะค่อยๆคลี่คลายไปเรื่อยๆแล้วคุณจะสนุกกับการติดตามหนังเรื่องนี้ครับผม
โอเค
ค่ะแล้วขอเสริมอีกนิดนึงค่ะว่าช่วงนั้นมีหนังผีเข้าเยอะมากนะคะทั้งหนังต่างประเทศและหนังไทยนะคะยังไงช่วยเลือกเราเป็นเรื่องแรกนะคะ ขอบคุณค่ะ
ยังไงวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะทั้งสามคนเลยนะคะที่มาร่วมแซ่บกับเราขอบคุณมากๆ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเสื้อผ้าค่ะจากพีมิชค่ะแมงโก้มาริฮอนเครื่องประดับพาเว่ เอช แอนด์ เอ็ม รัดเกล้าเทวันดาราแกลเลอรี่และ The Wonder Room ค่ะ
พบกับรายการสามแซ่บกับเราได้ใหม่ในวันอาทิตย์หน้านะคะวันนี้
สวัสดีค่ะ